โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม PoKe SaGa อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาแบบรีบๆวันนี้จะมาเล่นอสูรธาตุธาตุอ่าธาตุหินนั่นเองนะครับผมวันนี้มี อ่าถุงรางวัลเป็นอสูรธาตุหิน นั่นเองนะครับผมนี่อันนี้เลยผมก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสงสัยใช่ไหมเพชรหายไปหมดนี่ไง หายหมดละ ซื้อหินมาหมดเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าแต่ รู้สึกว่าเรจิล็อกเนี่ยจะพลัง ถ้าไม่เทียบกับสองนี้แต่ไม่เป็นไร นะผมสำหรับทีมถึกก็อันนี้แหละอันนี้แหละใช้ได้แต่ให้ปั้นเรจิล็อกขึ้นมาอีก นะครับผมนี้ผมก็กำลังปั้นอยู่ นี้จะทำแบบทีมถึกอีกทีมหนึ่งที่จะมาใช้นะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเรจิล็อกใส่ประดับใหม่ให้มันก่อนเดี๋ยวพลังมันจะน้อยเกินเอาวอลคิงแล้วกัน เออ เดี๋ยวพลังมันน้อยเกินไง เท่านั้นก็ประดับพวกนี้แหละโฮโอนี่ผมได้เพิ่งได้ไอ้นี่มา ได้ อ่าจี้มาขาดรองเท้าจะได้เซตโอแล้วโอเคพลังห้าล้านสี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าจะถึก ไหมนะครับจะไม่ลองกับอะไรเยอะแยะนะฮะสัก สาม ไอ ดี พอ อ่ะลองที่ห้าล้านเก้าก่อนเอ้ยสี่ล้านเก้าก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมรีบนะครับ เดี๋ยวจะลง pokemon วุ่นวายต่อผมลืมทำคลิปในวันนี้ผมก็เลยเออเมื่อเช้าว่าจะทำคลิปเออผมนั่งคิดได้แหละจะทำคลิปแต่ <laughs> กูลืมกูหลับกูลืมเออนั่นแหละเออต้องมาทำตอน สองทุ่มครึ่ง แม่งจะตีว่าวุ่นวายอยู่แล้ว โอเคมาดูเลยมันจะถึกสมชื่อหรือเปล่า ผมการันตีเลยว่าถึกแต่ถ้าเรจิล็อกของผมน่ะเก่งกว่านี้หน่อยนะก็จะโอเคมากเลยตอนนี้มันไม่โอเคไง พลังมันน้อยครับ ปั๊บโอเคปึ๊บ ดูซิว่าเขาจะสกิดเลือดเราให้เหลือครึ่งหลอดได้หรือเปล่า น่าจะได้ดูจากสภาพ คืออสูรธาตุธาตุธาตุหินเนี่ยคือมันดีมากเลยนะผมพูดตรงผมชอบมากเลย ปึ๊บอืมปึ๊บตายติดมือด้วย คือไอ้สองตัวเนี้ยไม่เนี้ยได้เบได้จีล็อกเอามาอ่าทำให้ ถึกขึ้นยูซี่ก็ทำให้เอามาทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดมือเอามาช่วย อ่าให้ให้ถึกขึ้นบัฟให้ถึกขึ้นใช่ไหมแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้าม damage เอ็ด อ่าพลังป้องกันลดน้อยลงและยูซี่เนี่ยก็จะมี ulti ที่ทำให้ เป็นอมตะได้อยู่ก็คือตีแล้วไม่ตายเลือดมันจะเด้งทันทีนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอยู่อยู่กับผลอยู่กับตัวมันหรือว่าเพื่อนเพื่อนได้ด้วยโอเค ต่อไปลองสักห้าล้านเท่าไหร่ดี มีห้าล้านเท่าไหร่บ้างเนี่ยเอาลองห้าล้านเป๊ะๆไม่เอาดีกว่า ไปลองที่ห้าล้านเจ็ดแล้วกัน นะครับผมโอเค ลองสักสาม ไอ ดี ว่ามันโอเคหรือเปล่า ถ้าสู้ไม่ได้ก็เกิดจากที่ว่าเรจิล็อกพลังน้อยเกินและยูซี่พลังโดดคือไปสองล้านหนึ่งแต่อาซูที่แค่ล้านแปด แล้วก็ถัดลงมาเป็นเรจิล็อกที่หนึ่งล้านสองเท่านั้นเองหลังจากใส่ประดับแล้วโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ น่าจะสู้ไหวอยู่จากสภาพแล้ว นี่ไงตรงนี้มันขึ้นว่าชนะ แสดงว่าเราต้องชนะใช่ไหม ปึ๊บ ต้องดูไปเรื่อย ติดมือไปสองครับผม ปึ๊บ อื้อหือ ไม่แรงเท่าไหร่ แต่เน้น stat ไปเรื่อย โอ้ย มัน buff damage เว้ย ไม่เป็นไร มีเลจิอยู่ โอเค ไม่เข้าหรอก ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บ ติดมือไปสองครับผม มาสวย โอ้ย โอ้ย เลือด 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 ที่จริงผมคิดว่าใส่ไอ้นี่ก็ดีนะ อ่า ชื่ออะไรวะ จิราชี่ ไม่ก็เซเลบี้อ่ะ แทนยูซี่อ่ะ คือเอาตรง เอาเป็นหลักก็คืออาซูสกับเรจิล็อก และตรงกลางเนี่ยจะเป็นยูซี่ เซเลบี้ ไม่ก็เดนซี่ เดนซี่บ้าละ เออ เดนซี่ เดนซี่ได้ เดนซี่ได้ เดนซี่ได้เลย ผมบอกเลย ไอ้เหี้ยมันสระอี้หมดเลยนี่หว่า มันมันในหัวเฉยเลย ผมจะพูดว่านี่นะ ไอ้จิราชี่อ่ะ มันสระอี้หมดเลยนี่หว่า ยูซี่ จิราชี่ เดนซี่ เซเลบี้ เออ ไอ้พวกเนี้ยคือมาอยู่ในทีมนี้ได้หมดเลย แหม ไอ้พวกอีอีเนี่ย ปึบเรียบร้อย แตกไป แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอเค ผ่านไป ต่อไปคนสุดท้าย เดี๋ยวหาพลังที่มันเพิ่มขึ้นสักนิดสักหน่อยแล้วกัน คือมันจะมีทีมแบ็คไวท์อยู่ที่เราสู้ไม่ได้แน่นอน แบ็คไวท์ เอาสักหกล้านมีป่าวะ มีหกล้านไหมเนี่ย ตัวอื่นหกล้าน หกล้าน ไม่มีว่ะ รู้สึกไม่น่าจะมี คือถ้าไปลองที่หกล้านมันมีตัวหกล้านอยู่ก็คือตัว ตัวไหนวะ ตัวนี้ แต่เราจะสู้ไม่ได้คือแม่งเป็นทีมแบ็คไวท์ไง สู้ไม่ได้ โดน โดนสองโป้งก็ตายแล้วนะครับผม ผมลองมาแล้ว หรือ หรือเปล่าวะ โอเค ลองแล้วกันสู้ได้ก็ไม่ได้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็จบคลิปครับง่ายๆ แต่คือถ้าแบบ ผมว่าถ้าเลจิล็อก หรือถ้าเรา speed ไวกว่าเขาหน่อย มันก็คือเราก็น่าจะสู้เขาได้ อันนี้เรา speed เราสู้เขาไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเขาน่าจะอัด speed มาเยอะ อ่า เดี๋ยวก่อน ยกเลิก auto แป๊บ ปึ๊บ อ่ะ หนึ่งที อ่ะ สองที สองตัวเขา speed นำกว่าเรา นะฮะ speed หมื่นหก โอ้โห หมื่นห้า เก้าพันแปด อันนี้ของเราแค่หกพัน ยูซี่เนี่ย ถึงจะเยอะก็หมื่นสองเอง นะครับผม เก้าพัน คือถ้าเราทำ speed ให้ไวกว่าเขาอ่ะ อันนี้คือเราจะได้เปรียบเขา แต่อันนี้คือเราเสียเปรียบตรงที่ว่า เออ speed เราไม่มี speed เราโคตรน้อยเลย โอเค มันจะสู้ได้แค่ไหน จึ๊บ โอเค เหมือนจะมาดี คือสอง เจอพวกนี้ต้องทำใจแม่งโหดเกิน จึ๊บ ผมยังไงก็ผมก็คิดว่าสู้ไม่ได้ว่ะ เพราะผมลองแล้วมันสู้ไม่ได้อะ หรือจะสู้ได้ก็ไม่รู้ว่ะ เมื่อกลางวันผมลองแล้วสู้ไม่ได้นะ ที่ผมก่อนจะ ผมว่าจะทำคลิปอะ เออ อืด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  โอเค เปิดติได้เฉย ปั๊บ เริ่มมันเด้ง เริ่มมันเด้ง โหติดชาติดชาเนี่ยแหละคือปัญหาที่เราจะจะแพ้ติดชาจาก skill ติดแช่แข็งเอยอะไรเงี้ยโอเคปั๊บพลังป้องกันไป จะจบไหมเนี่ยถามจริงในเมื่อมันถึกกันเนี้ยโอ้โหแล้วแล้วแล้วดูเลจิล็อกกับกับโอ้ดูเลจิล็อก สถานะแม่งขึ้นเต็มเต็มแถบเลย อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกปึ๊บ เฮ้ยมันขึ้นว่าชนะนี่ฝั่งเราอะมันขึ้นว่าชนะไหนดูซิว่าจะชนะเหมือนเหมือนที่มันขึ้นหรือเปล่า อืดไม่เป็นไรเลือดเด้งป๊าบปึ๊บ ไหวปะวะปึ๊บ ถ้ามีสักสิบนาที <laughs> โหยืนยาวน้องกะจะมาทำคลิปแป๊บเดียว อืม อึ๊บอุ้ยจะตายแล้ว โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอืม นี่แหละผมเบื่อการเล่นในในน็อกมากเลย เล่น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 น็อกในคอมเนี่ยคือคอมจะน็อกอยู่แล้วอะเฮ้ย สู้ได้ได้ไงวะ คือเมื่อกลางวันผมลองแล้วเว้ยคืออาร์อุสอาร์อุสกับกับเลจิล็อกอะคือโดนสองทีคือตายเลยเฮ้ยนี่มันสู้ได้ได้ไงวะ เฮ้ยงงงงจริง เมื่อกลางวันสู้ไม่ได้ทำไมมาทำคลิปแล้วสู้ได้ นี่ไงโอ้ยไว้ตาย โอเคเอาค่าติดมือติดมือสอง มันกระตุกที่อะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะผลของ skill ของอาซูสเลยทำให้กระตุก แม่งเอฟเฟกต์เยอะเกินโปรแกรมน็อกรับไม่ไหวอ้าวตายโอเคเหลือแคลค่าตัวเดียว เฮ้ย เอ้า ซะงั้น อยู่ดีผมก็สู้ได้ท่านผู้ชมผมงงเลย ผมคิดว่าสู้ไม่ได้เนี่ย เออเฮ้ย <laughs> เออดีเหมือนกันสู้ได้ โอเค จึ๊บ แคลก้าว่าไง ปึ๊บ ปึ๊บไม่ติดมึน คือมึงตาบอดแล้วไม่ทำอะไรเหรอคือนิ่งเลยแคลก้าไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงอติโอ้ไม่เข้าตึ๊บติดเออความเร็วลดลง ปึ๊บอู้ตายโอเคชนะเฉยเฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่คิดว่าจะชนะจริงนะ <laughs> ซาด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมมีคนไม่ได้ล่าเช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ไม่คิดว่าจะชนะเนี่ยนี่คือทีมถึกที่แท้ทรูนะครับผมก็ที่จริงผมอยากจะซื้อให้แม่งบวกเก้าแต่แต่คือเพชรไม่พอผมเพชรใช้เล่นหมดแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณที่ความรับชมครับไปแล้ว